โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะ มาทำวิธีการติดตั้งบัตร ลงใน Photoshop นะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องไปโหลดบัตรมาครับโหลดมาเนี่ยเราจะได้บัตรมา จะได้เป็นไฟล์ .rar นะครับผมเราก็แตก ไฟล์ทำการแยกไฟล์ออกมาก็จะได้เป็นไฟล์แบบ นี้ครับผมเป็นไฟล์บัตรที่เราจะ ติดตั้งลงใน Photoshop นะครับผมเรามาดูวิธีกันเลยครับ ขั้นแรกทำการเปิด Photoshop ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไปที่บัตรครับผมตรงนี้คลิกไปครับผมหนึ่งครั้งนะครับบัตรทูนะครับผม แล้วเรามาดูตรงนี้ครับมันจะมีลูกศร สามเหลี่ยมลงมานะครับผมเรากดไปปุ๊บครั้งหนึ่ง ก็จะมีตรงนี้จะมีบัตรนะครับผมใครเคยติดตั้งถ้าไม่เคยติดตั้งก็จะ มีประมาณนี้ข้างบนนะครับผม เรามาสังเกตตรงรูปตรงนี้ครับเป็นรูป เครื่องจักรเป็นรูปตั้งค่ามนุษย์ตั้งค่าครับผมคลิกไปหนึ่งทีครับมันจะขึ้นมาครับผม เรามาดูตรงนี้ครับผมคำว่าโหลดบัตรนะครับผม ก็กดไปทีหนึ่งนะครับผมมันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้แล้วก็ไปเลือก ไฟล์ตรงที่เราโหลดบัตรมาเก็บไว้เมื่อกี้นะครับผม ว่าบัตรที่เราโหลดมานะมันอยู่ตรงไหนนะครับผม แล้วก็เข้าไปนะครับ มันจะขึ้นมาบัตรที่เราโหลดมาที่เราแยกไฟล์ออกมามันจะเป็นไฟล์นี้นะครับผม เป็นไฟล์บัตรไหนนะครับผม เราก็ต้องการเลือก ว่าเราจะเอาอันไหน import ลงไปใน Photoshop นะครับผม ผมก็จะเลือก ไฟล์นี้นะครับผมเลือกบัตรที่เราจะเอาลงไปนะครับผม มันเลือกได้ทีละตัวนะครับพอเลือกปุ๊บเราก็กด โหลดนะครับผม ปุ๊บบัตรก็จะขึ้นมานะครับผมมันจะขึ้นมาข้างล่างสุดเลยนะครับ นี่นะครับก็จะขึ้นมา เราก็ต้องการโหลดไปเรื่อยๆทุกอันทุกอันที่เราโหลดมานะครับผม โอเคสมมติเมื่อเราทำการโหลดเสร็จนะครับ เราก็ไป ลองใช้งานดูครับว่ามันเป็นยังไงครับผม เราก็ไปตั้งค่าหน้ากระดาษตามที่เราต้องการนะครับผมตัวนี้เอาค่าที่ผมใช้ทำงานตอนแรกนะครับ เราก็ไปดูนะครับผมสร้าง layer ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ เราก็ไปเลือกบัตรนะครับที่เราจะต้องการสร้างนะครับ เราจะเอามา test นะครับผม สมมติผมจะเอาตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ เราคลิกปุ๊บ เราก็ทำการเปลี่ยนสีนะเราจะเอาสีไหนนะครับ สมมตินะครับผมจะเอาเป็นสีแดงแล้วกันสีแดงออกส้มๆกดโอเคไปปุ๊บ กดครั้งหนึ่งปุ๊บ จะสังเกตว่ามันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ดูตัวอื่นบ้างครับผม อย่างนี้นะครับผมเราจะได้บัตรมาแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ครับเราจะสีตามที่เราต้องการได้นะครับผม นี่ครับผม มีหลายอันนะครับ โอเคครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะคิดว่าเป็น ประโยชน์ต่อ ผู้ใช้งานนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ